สำหรับตัวท็อปไฟเนี่ยจะเป็นตัว LED หมดแล้ว เราจะให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคได้ก็ตรงที่ว่าเรามีการรับประกันหลังการขาย อีกหนึ่งระบบที่สำคัญนั่นคือการรถออกนอกเลน วันนี้ช่วงบ่ายเอารถอีโก้คาร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้สำหรับมือใหม่ที่กำลังอยากจะออกรถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งและยังไม่รู้ว่าต้องเลือกรุ่นไหน เดี๋ยวลองมาดูคันนี้ครับ ตัวนี้เป็นยาริส5ประตู 1.2 Sport Premium Black Roof นะครับมือหนึ่งเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 684,000 บาทสำหรับตัวนี้นั่นคือเขาจะเรียกว่าเป็นตัวท็อปแต่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นหลังคาสีดำสำหรับรถคันนี้เนี่ยเป็นปี 20 ถ้าเกิดถามว่ามือ 1 600,000 แล้วมือ 2 ประหยัดไปกว่าเท่าไหร่ ประหยัดไปประมาณ 215,000 สำหรับตัวนี้เนี่ยไมล์น้อยรถเดิม แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปอันว่ามันเป็นรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่มันคุ้มค่าสำหรับอย่างพนักงานบริษัทหรือข้าราชการ คนที่มีรายได้ไม่เกิน 20,000 ถ้าเกิดอยากซื้อคนเดียวตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากกว่าปอกกล้วย ต้องบอกแบบนี้สำหรับตัวท็อปไฟเนี่ยจะเป็นตัว LED หมดแล้ว แล้วก็จะมี Daytime Running Light มาให้ การออกแบบสำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นตัว Minor Change ปี 2021 แล้วก็จะมีการใส่ตัดหมอกคู่หน้ามาให้ ส่วนในลักษณะการตกแต่งเนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็นตัวสีดำเงา ส่วนโลโก้เนี่ยจะเหมือนกับรถในเกรดที่มันหรูขึ้นไป นั่นคือจะเป็นแบบโลโก้แก้ว หรือเป็นตัวโลโก้อะคริลิกอันขออนุญาตนะครับเปิดตัวเครื่องยนต์ให้กับพี่ๆได้รับชมกันนิดหนึ่งส่วนใหญ่สำหรับรถอีโก้คาร์เนี่ยจะมีการถามคำถามเรื่องนี้มาเยอะอัตราเรื่องการสิ้นเปลือง ถ้าเกิดอย่างเอาตามหลักการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยตรงนี้อันอาจจะตอบเป็นแบบข้อมูลละเอียดไม่ได้ แต่ที่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามือหนึ่งมันมีการเคลมมาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 16-17 กิโลต่อลิตร อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลของทางมือหนึ่งอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อมสัมพันธ์กันเท่าไหร่เพราะนั้นแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีคนใช้ที่เป็นคนเท้าเบา อาจจะมีคนใช้ที่เป็นคนเท้าหนักมันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับเครื่อง 1.2 ในรหัส 3NR ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้าครับแรงบิดสูงสุด 109 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ออโต้ CVT เครื่องเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มสิ่งที่เราจะมีเข้ากระบวนการในการทำเนี่ยก่อนที่จะมีให้กับคุณลูกค้าได้มีการรับรถ 1 น้ำมันเครื่อง 2 การตั้งศูนย์ถ่วงล้อ 3 ระบบไฟทั้งด้านนอกและด้านใน หรืออาจจะเป็นในส่วนตัวระบบตัวช่วงล่างเบรกโช้คลูกหมากช่วงล่างต่างๆนานาทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ารถไม่เคยมีการชนหนักชนเบามาแน่นอน คือการซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยเราจะให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคได้ก็ตรงที่ว่าเรามีการรับประกันหลังการขาย แล้วอีกอย่างเนี่ยคือโชว์รูมของเรามันเปิดมาเป็นหลายสิบกว่าปี แล้วก็ตรงนี้มีส่วนของการรองรับจาก ทีมงานในส่วนของผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ซึ่งอะไรตรงนี้มันคือมันชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องกังวล รถไม่มีการติดไฟแนนซ์รถไม่ใช่เป็นรถหลุดจำนำชื่อเป็นของบริษัทเราเรียบร้อย อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่ง body ด้านหน้า อาจจะไม่ได้มี FC เยอะนะครับ อาจจะไม่ได้มีคนชอบเยอะ แต่อย่างหนึ่งที่มีคนสนใจแล้วก็อาจจะมาออกการจริง ๆ ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นั่นคือในเรื่องของข้อมูลที่ตรงไปตรงมา ส่วนด้านข้างเนี่ยสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน ล้อสำหรับตัวท็อปจะเป็นสี two-tone ปัดเงาแบบนี้ แล้วก็ยางที่ใส่อยู่เนี่ยจะเป็นตัวยางปี 20 เดี๋ยวไอในเรื่องของตัวยางเนี่ยทั้ง 4 เส้นเนี่ยตรงนี้แดนจัดการให้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราเห็นตอนนี้เนี่ยดอกมันอาจจะหมดไปแล้วในส่วนหนึ่ง คนที่ไม่เห็นแบบนี้นั่นคือคนตาบอด แต่ถ้าเกิดอย่างเราเป็นคนที่ครบ 32 ประการ เราจะเห็นได้เลยว่าล้อมันมีการใช้งาน แล้วดอกมันเริ่มหมดแล้ว ยาริสตัวนี้เนี่ยจะให้มาเป็นหน้าดิสหลังดำแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวในโคม ไล่ขึ้นมาตั้งแต่เสา A คือตรงนี้จะเป็นดำหมดเลย เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นสีขาวมุกอย่างเดียวทั่วทั้งคัน แต่ถ้าเกิดอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น Sport Premium Black Roof นั่นคือตัวชุดแต่งที่ไล่ขึ้นมาในระดับแบบนี้ หรือการเอาตัวสีดำเงามาตกแต่งเพิ่มเติมให้รถมันมีลักษณะที่เด่นขึ้นกว่าตัวธรรมดา เดี๋ยวอันให้ดูตัวภายในครับ ภายในเนี่ยออปชั่นถือว่าไม่ขี้เหร่เลย แล้วมีอะไรหลายอย่างดีมาก แต่ถ้าเกิดอย่างเน้นเลยสำหรับในบ้านเราการใช้งานรถโตโยต้าข้อดีมาในอันดับต้นๆ นั่นคือในเรื่องของระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กจะมีให้ทั้งหมด 7 ใบ แล้วก็จอ touch screen ตรงนี้จะเป็นขนาด 6.7 นิ้ว มี Android Auto มี Apple CarPlay แล้วก็มีการเชื่อมต่อบลูทูธระบบปรับอากาศจะให้มาเป็นแบบอัตโนมัติ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะมีฟังก์ชันในการที่ช่วยลงทางลาดชัน และขึ้นทางลาดชันพวงมาลัย multifunction นะฮะ อีกหนึ่งระบบที่สำคัญนั่นคือการลดออกนอกเลน และก็มีจอ MID จอสีแบบ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะมีการทำใหม่เป็นเบาะหนังสีดำแต่จะมีการเดินด้ายในลักษณะพิเศษสำหรับตัว Black Roof คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตอนหลังกันนิดหนึ่งสำหรับรถเนี่ยถามว่ากว้างไหม ถ้าเกิดเราปรับในตำแหน่งตอนหน้าแบบพอดีสำหรับคนนั่งแบบมาตรฐานแล้วสำหรับคนที่สูง 180 ขึ้นไปในการนั่งตำแหน่งตอนหลังอัดกันอยู่ประมาณ3คนตรงนี้ถือว่านั่งได้ แต่ถ้าเกิดเอาแบบสบายๆ2คนกำลังดี แล้วตัวช่วงลงช่วงล่างเนี่ยสำหรับรถในลักษณะแบบนี้คือมันไม่ย้วย อันนี้อันกล้าพูดได้ตรงที่ว่าอันไม่ได้ขายคันนี้คันแรก อันขายคันนี้มาหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัว Low ตัวรองท็อปหรือว่าเกรดที่เป็นแบบตัวท็อปอย่างนี้ เอานี่เดี๋ยวพามาดูตัวด้านท้าย รถในทรงปัจจุบันเนี่ยที่มันได้รับความนิยมก็คือจะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู ไม่ใช่ว่าซีดานไม่น่าซื้อซีดานก็น่าซื้อ แต่ถ้าเกิดอย่างขวัญใจคนที่อายุช่วงประมาณไม่เกิน 30 ปีบริบูรณ์ทรง 5 ประตูแบบนี้เขาอาจจะชอบกัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติสำหรับตัวนี้เนี่ยกล้องมองหลังจะมีนะครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังจะไม่ได้มีการติดตั้งมาให้ เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามของเดิมเลย การเปิดฝาท้ายเป็นตัวแบบปุ่มกด อีกอย่างหนึ่งอ่ะลืมบอกไปสำหรับตัวท็อปแบบนี้เนี่ยจะมีกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลัง ตรงนี้เป็นสิ่งที่ติดเติมเพิ่มมาใช่หรือไม่อันบอกเลยว่าไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่รถตัวท็อปสำหรับยาริสทั้งซีดาน10ประตูหรือว่าตัว AT และแฮชแบ็ก5ประตูมีการใส่มาให้ของแท้เลยนะฮะ ถ้าเกิดอย่างสมมติว่าเราไปออกศูนย์มูลหนึ่งโตต้าแล้วต้องการที่จะใส่กล้องพวกนี้เพิ่มอันว่าน่าจะเกินประมาณสัก 2,000 กว่าบาท ส่วนในเรื่องของยางอะไหล่สำรองตัวนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าอย่างตัวรถอีโก้คาร์รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระที่เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยกลายเป็นที่ปะยางฉุกเฉินสำหรับมือหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 680,000อันได้มีการบอกไปแล้วในช่วงข้างต้นเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเกิดซื้อคันนี้จะประหยัดกว่ามือหนึ่งไปประมาณสัก 220,000 หรือ 201,000 ประมาณนี้ แต่มันเป็นในเรื่องของตัวเกรดตัวท็อปที่มีออปชั่นจัดเต็มระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม ABS EBD BA แล้วก็ LDA VSC มีให้เหมือนเดิมสำหรับคันนี้นะโครงสร้างเดิมตัวรถสวยไม่มีชนมาแน่นอน เอาไปในราคา 469,000 บาท ถ้าเกิดยังถามว่ารถปี 20 แบบนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เอาแบบชนกับมือหนึ่งได้ไหมฮะ ถ้าเกิดต้องการเอาแบบดอกเบี้ยชนกับมือหนึ่งเริ่มต้นด้วย 2.89 ตัวนี้เป็นดอกเบี้ยที่ดีมากสำหรับรถในอายุ 4 ปี 2 ถ้าเกิดถามว่าต่ำกว่า 2 บาทมีไหมมี แต่ต้องผ่อนไม่เกิน 5 ปี นั่นหมายความว่าลูกค้าพี่ๆทุกท่านต้องมีการดาวน์ตัวยาริสคันนี้ในระดับ100,000ขึ้นไป มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไม่มีอะไรเข้าใจยาก แต่ถ้าเกิดดูในคลิปนี้มาประกันภัยรถยนต์ 1 ปีแรกอันซื้อให้ฟรี ค่าจัดค่าโอนคันนี้ 6,000 บาท อันออกให้ฟรีจัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศเหมือนเช่นเดิม ส่วนการรับประกันเนี่ยเรารับประกันโครงสร้างแน่นอน แล้วก็รับประกันหลังการขายเครื่องและเกียร์ 6 เดือน เพราะนั้นสามารถทดลองขับตัวจริงได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ด้วย พี่ๆครับใครสนใจยาริสตัวหลังคาดำคันนี้เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรติดต่อมาได้เลย เหลือคันเดียวขายดีราคาถูกผ่อนสบายไม่เกิน 9,000 ตัวนี้ rate ผ่อนอยู่ประมาณ 8,300 ตลอดสัญญาและฟรีดาวน์ได้ด้วย สนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ